สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู นิสสันฟรอนเทีย แซด ดี สามพันอีกแล้วนะครับเนี่ย คันนี้นะครับ ก็คือ ถอดกรองโซล่าออกมาดูแล้วอาอาการเบื้องต้นก่อนอาการที่แรกปุ๊บเนี่ยไฟเครื่องโชว์แล้วเร่งไม่ขึ้น แต่โชว์ไม่ได้โชว์ตลอดนะครับคันนี้ก็คือ โชว์ โชว์แบบกระพริบนะครับกระพริบกระพริบ เช็คโค้ดแล้วโค้ดไม่ขึ้นนะครับ พอไฟโชว์มันกระพริบปุ๊บเนี่ยก็คือเร่งไม่ขึ้นเร่งได้แค่ สองพัน รอบเหยียบได้แปดสิบ แล้วก็ มีควันขาวนะครับเป็นลูกๆออกมาเหมือนไก่ย่างนะครับ อันนี้ก็เลยเดี๋ยว จัดการล้างปั๊มล้างระบบน้ำมันเบื้องต้นก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวดูเบื้องต้นก่อน เพราะว่าถอดกรองโซล่าออกมาปุ๊บเนี่ย เศษเศษในกรองโซล่าเยอะนะครับ เป็นเศษเยอะ เดี๋ยวลองล้างปั๊มดูก่อนเดี๋ยวลองล้างพวกระบบน้ำมันให้สะอาดดูก่อน ถ้าเกิดว่า ยังใช้ไม่ได้อยู่ก็ค่อยว่ากันเรื่องปั๊มอีกทีหนึ่งเพราะว่าเช็คโค้ดดูแล้วไม่มีโค้ดขึ้นนะครับคันนี้ไฟกระพริบเฉยๆ ไฟเครื่องยนต์กระพริบนะครับ เหยียบได้ สองพัน นะครับพอไฟกระพริบแล้วเหยียบได้ สองพัน แล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวแก้ไขเบื้องต้นดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ายังกระพริบอยู่ยัง เร่งไม่ขึ้นเหมือนเดิมก็น่าจะเป็นที่ระบบปั๊มแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับอู่ชิดออโต้เซอร์วิสนะครับผม มีปัญหาก็โทรปรึกษาได้นะครับ จะเป็นรุ่นไหนๆ ก็โทรปรึกษาได้ครับ ขอบคุณครับผม